โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอยากจะย้ำว่า พระพุทธเจ้าก็ฝากศาสนาไว้กับพุทธบริษัทซึ่งปัจจุบันก็เหลือ ภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาเรียกว่าเหลือกันอยู่สามคนพี่น้อง เราต้องรักกัน พระเป็นพี่ใหญ่ อุบาสกเป็นพี่รองอุบาสิกาเป็นน้องเล็ก ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยจิตเมตตา อะไรที่ไม่เหลือบากว่าแรงจริงๆก็ต้องเข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของปุถุชน เพราะพระส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้บรรลุอริยะ ความผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจจะมีบ้างเว้นไว้แต่ถ้าเห็นชัดเจนหรือว่ามีข้อมูลชัดเจนว่า ท่านประพฤติศีลาจารวัตรบกพร่องไม่เป็นไปตามกรอบพระธรรมวินัยและกฎหมายเนี่ย ก็ขอให้ใช้วิธีตามขั้นตอน อย่าไปทำแบบไอ้ที่เขาทำเนี่ย มันเหมือนกับอะไรอ่ะ มันเหมือนกับพี่ชายคนโต ในครอบครัว มีปัญหาเล็กน้อยมีปัญหาบางอย่าง ไอ้น้องชายคนรองแทนที่จะไปเตือนกันด้วยความหวังดี มีข้อมูลอะไรก็เอาเนี่ยหลวงพี่ เขาฟ้องผมมาว่าหลวงพี่นะมีปัญหานี้จะเอายังไงหลวงพี่จะอยู่หรือจะสึก มันก็เป็นเรื่องครอบครัวภายใน คุยกันก็จบ ไอ้นี่ก็ยกกองทัพกันไปบุกวิ่งสามชั้นเจ็ดชั้นเปิดประตูทุกห้องก็มันเท่ากับหนองคาพี่ ใช่ไหม จุดไฟเผาทั้งป่าเพื่อล่าหนูกระจอกกระจอกตัวเดียว ที่ทำเนี่ย เออก็แน่จริงก็ไอ้ที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีปัญหาว่ามีใครไปเผาวัดไปฆ่าพระเนี่ย เออก็ทำไมไอ้น้องชายเราเนี่ยมันถึงไม่ไปบุกค้นบ้างเล่าว่ามันปืนมันอยู่ที่ไหน เมื่อไม่กี่วันนี้ก็ยิงระเบิดเถิดเทิงจนเหมือนกับประเภทไม่มีคือมีแปรคนพวกนี้ก็ไม่กล้าไป อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสพุทธพจน์ไว้บทหนึ่ง บอกว่าปเรจะวิชานันติยเมธยมาหเส เยจะธัมมาวิชานันติตโตสัมมันติเมธคา อยู่ในธรรมบทเรื่องภิกษุโกสัมพีทะเลาะกัน ใครก็ห้ามไม่เชื่อ หลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลท่านเอามาเผยแพร่เป็นบทกลอนอยู่บทหนึ่ง บอกว่า วัวควายมีเขาเป็นอาวุธ ไว้ยื้อยุด ขวิดกันเอง อวดเก่งกล้า พบเสื้อซิ่งวิ่งหนีสุดชีวา อนิจจาฆ่ากันเองเก่งกันจัง ไอ้ทุกวันเนี่ยบางทีมันเหมือนชาวพุทธเนี่ยมาฆ่ากันเอง และผลที่สุด วันหนึ่งเมื่อศาสนาพุทธหมดไปจากประเทศไทย คิดว่าตัวเองจะอยู่ได้ เพราะว่าประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาเนี่ยมันมีให้ศึกษามาครั้งแล้วครั้งเล่ามันก็เหมือนกับคนพุทธในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้สำเนียกเลย ความรุ่งเรืองอลังการในชมพูทวีป ล่มสลายเพราะใครเผานาลันทาหอสมุดนี่เผาสามเดือนไฟไหม้ไม่หมด จนกระทั่งปัจจุบันนี้ศาสนาพุทธก็หมดไปจากประเทศอินเดีย ใกล้บ้านเราในเขตภูมิภาคเอเชีย ก็คือ ประเทศอินโดนีเซียซึ่งเคยเป็นดินแดนพุทธศาสนาสำคัญ มีประชากรมาก พระธาตุบุโรพุทโธที่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพุทธรุ่งเรืองในอินโดนีเซีย ปัจจุบันนี้ประเทศอินโดนีเซียกลายเป็นรัฐอิสลามเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก เข้าใจว่าเป้าหมายต่อไปก็คือดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้แหละ ตระหนักเถอะ อย่ามัวไป นอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็น